หนังสือพุทธ,ธวจนะหมวดปฐมธรรมลักษณะของคราวาชันเลอร์คหบดีในบรรดากามโภคีหรือคาราวาเหล่านั้นกาโรโภคีผู้ใดสแสวงหาโภคัรั์โดยธรรมโดยไม่เครียดครัดเกินไปจนทรมานตน ขันแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดคลัดแล้วทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำด้วยแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญด้วยไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคโภกัรั์เหล่านั้นอยู่ด้วยขหบดีกามโภคีผู้นั้นควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่คือควรสรรเสริญโดยฐานะที่หนึ่งในข้อที่เขาแสวงหาโภศัรั์โดยธรรมโดยไม่เครียดคลัด ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สองในข้อที่เขาทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำควรสรรเสริญโดยฐานะที่สามในข้อที่เขาแบ่งปันโภคขรัพย์บำเพ็ญบุญควรสรรเสริญโดยฐานะที่สี่ในข้อที่เขาไม่กําหนัดไม่มัวเมา ไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นข้าบดีกามโภคีผู้นี้ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่เหล่านี้ข้าบดีกามโภคีจำพวกนี้ เป็นกามโพคีชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นหัวหน้าชั้นสูงสุดชั้นบรวรกว่ากามโพคีทั้งหลายเปรียบเสมือนนมสดเกิดจากแม่โคนมส้มเกิดจากนมสดเนยข้นเกิดจากนมส้ม เนยใสเกิดจากเนยข้นหัวเนยใสเกิดจากเนยใสหัวเนยใสปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดารสอันเกิดจากโคทั้งหลายเหล่านั้นข้อนี้ฉันใดกามโพคีจำพวกนี้ก็ปรากฏว่าเลิศกว่า บรรดากามโภทีทั้งหลายเหล่านั้นฉันนั้นแล